JayneSeyner วัย 74 ปี การเป็นเจ้าของบ้านดูเหมือนจะไกลเกินเอื้อมเสมอมา เธอเช่าบ้านหลังเล็กๆ หลังเดิมมานานกว่า 2 ทศวรรษ จ่ายค่าเช่าประมาณ 200 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ และดูแลมันราวกับเป็นของเธอเอง จากนั้นโทรศัพท์สายเดียวก็เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล JohnPerrett เจ้าของบ้านของเธอ ซึ่งเป็นเภสัชกรเศรษฐีจากเมลเบิร์น ได้ตั้งใจว่าจะบริจาคทรัพย์สมบัติของเขาเพื่อการกุศลมาโดยตลอด แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาได้สังเกตเห็นว่าเจนดูแลทรัพย์สิน โดยเฉพาะสวนที่เธอเปลี่ยนให้เป็นโอเอซิสอันเงียบสงบ ด้วยความรักเพียงใด ความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นจากบางสิ่งที่หาได้ยาก ความไว้วางใจ ความเมตตา และมิตรภาพ อยู่มาวันหนึ่ง จากสถานดูแลที่เขากำลังใช้ชีวิตอยู่ ขณะที่ต่อสู้กับโรคพาร์กินสัน จอห์นได้ตัดสินใจที่พิเศษ เขาโทรหาเจน ขอให้เธอคุยกับทนายความของเขา และบอกเธออย่างเงียบๆว่า เขาต้องการยกบ้านหลังนี้ให้เธอ เจนตกตะลึง เธอแทบไม่เชื่อว่าการเช่าบ้านหลังเดิมมานานกว่า 20 ปี แล้วจู่ๆ ก็ได้รับมอบกุญแจตลอดไปจะเป็นเรื่องจริง จอห์นต้องการให้แน่ใจว่าเธอสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายในบั้นปลายชีวิต ขอบคุณของขวัญชิ้นนี้ เธอจึงไม่ต้องทำงานอีกต่อไป และสามารถเพลิดเพลินกับการเกษียณอายุอย่างสงบ ในบ้านที่เธอรักมานานแสนนาน JohnPerrett เสียชีวิตในปี 2020 โดยทิ้งทรัพย์สมบัติส่วนใหญ่ไว้ให้กับโรงพยาบาลรอยัลเมลเบิร์น เป็นการแสดงความขอบคุณสำหรับการดูแลที่เขาได้รับเมื่อหลายสิบปีก่อน ผู้ที่รู้จักเขายกย่องว่า เขาเป็นคนใจกว้างอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นมรดกที่ยังคงอยู่ ไม่เพียงแต่ในโรงพยาบาลที่เขาสนับสนุนเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งตลอดไปด้วย เจนกล่าวว่าเธอรู้สึกขอบคุณอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตที่เติมเต็มในแบบที่คาดไม่ถึง